อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก็มีประเด็นที่พี่น้องก็ถามมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับปัญหาใกล้ๆตัวเรานี่แหละรอบนี้ก็คือปัญหาการเดินทางไปทำธุระต่างๆแล้วก็แวะปั๊มนะครับเกี่ยวกับการเข้าห้องน้ำในปั๊ม นะก็คือมี ประเด็นอยู่ว่าการเข้าห้องน้ำในปั๊มนั้นเมื่อเราเข้าแล้วมันไม่มีก๊อกน้ำที่เราเปิดก๊อกน้ำแล้วเอามาล้างหรือว่าทำความสะอาดได้นั้นมันเป็นแก่ก็เรียกว่าก็ล้อแบบก็ล้อแล้วก็มีคันอยู่ในนั้น ถึงมันก็น้ำกับพริมๆอยู่ในนั้นนะอยากทราบว่าเราเอามาล้างทำความสะอาดนี้ซอไหมสะอาดไหม
ฮัมดุลิลละฮ์วะศอลาตุวะสสลามอะลารอซูลิลละห์ฮัมดุลิลละห์พี่น้อง เป็นประเด็นคำถามที่ว่าเกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากที่สุด
ใกล้ตัวใช่
เพราะเราทุกคน ผมเชื่อเนี่ยว่าเราเป็นคนเดินทางกันทุกวัน และก็ต้องพบ กันอยู่เป็นประจำก็คือการเราเข้าไปในห้องส้วมห้องน้ำตามปั๊มต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะบาง สถานที่นี่ไม่มีก๊อกที่จะเปิด คือเขาต่อแป๊บข้างล่างผมเคยเห็น
ใช่ อืม
ถึงมันจะเชื่อมโยงกันหมด
ใช่
แต่ละห้องนี้ห้องนู้นห้องนู้น เพราะฉะนั้นถ้าว่ามีแป๊บเชื่อมต่อข้างล่างไปเนี่ย ถ้าสมมติว่าการที่จะคิดว่าน้ำได้สอง กอละหรือไม่สองกุลละหรือไม่เนี่ย216 ลิตรหรือไม่เนี่ย ระหว่างพื้นที่นี้ห้องนี้กับห้องนู้น คิดร่วมกันเป็นห้องเดียวหรือไม่นี่ก็ต้องเร่งน้ำตรงเนี้ย เร่งกวนห้องนี้นี่น้ำในห้องนู้นห้วยไหม
อ๋อ
มันเคลื่อนไหวไหม แต่ถ้าเราเร่งอยู่ห้องนี้นี่ น้ำในห้องนู้นมันห้วยกัน ถึงเร่งห้องนู้นน้ำห้องนู้นห้วยกัน ทั้งหมดสามารถจะบวกคิดรวมกันได้เลย พอเห็นไหมประเด็นนี้
อ๋อคือแสดงว่าต้องเร่งน้ำจากห้องนี้ถึงไปเลขจากห้องรวมมันเกินไว้ไหมถ้าว่าถ้าเกินไว้ก็คือแสดงว่าคิดว่าเป็น
มันป่วงกันนั้น
คิดพวงกันหมด
ทางเดียวกัน
อืม
คิดพวงแห่งเดียวกันหมด
อืม
สมมติว่าน้ำรวมเร็วทั้งหมดนี่ที่มันต่อเชื่อมกันนี่
อืม
ไม่ใช่216 ลิตรมาก
มากอืม
500 ลิตร 1,000 ลิตร ไปตึงนัวไปตึงแท้งเก็บน้ำใหญ่นี่แต่แต่ละทีแต่ละทีนี่แต่ละห้องแต่ละห้องรวมนี่
เพลงแบบไหนอ่ะ
เร่งตรงนี้ตรงนี้หัวยงนี่พอเร่งห้องนี้ห้องนู้นหัวยง ก็แสดงว่าคิดบวกกันหมดเลย เมื่อคิดบวกกันหมดเลยนี่ กีจินจกลื่นลงไปนายิดตกลงไป น้ำนี้ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงสีกลิ่นรสก็สามารถตักมาล้างที่ซี่เยาได้
อืม
ถึงแม้เรามองตรงนี้ว่ามันฮิตนึงน้ำ
อืม
แต่ว่าเปปที่ก็โตเนี่ยจะโตเชื่อมกันหมด แต่หลักการประเมินเป็นดองว่าจะคิดเป็น แห่งเดียวกันหมดไหมนี่ก็ต้องเร่งน้ำตรงนี้เลย
อืม
ว่าของโน้ไว้ไหม พี่น้องพิสูจน์เลยตรงนั้น
ใช่
หรือปะนี่ บังเอิญว่าพี่น้องเร่งเล่ๆนะมึงจะไปเล่ห้องนู้นเดี๋ยวมันห้วยไหมไม่ห้วย สมมติ
อืม
ไม่ห้วยแสดงว่าโตแบบตีโตเชื่อมกันนี่มันไม่กว้างพอ
ไม่ ถึงกันนะ
มันไม่กว้างพอมันจะเข็บ เร่งตรงนี้ตรงนู้นก็ไม่ห้วย
อืม
ก็แสดงว่าไม่สามารถจะนำมาบวกรวมกันได้
อืม
พอคิดเฉพาะตรงนี้ไม่ถึงสองกอลอ
อ่า
พอไม่ถึงสองกอลอนี่แสดงว่าน้ำน้อยนี้ เมื่อมีนายิสตกลงไป ถือว่าชาโรไม่อาภัยไม่มาม เอามาล้างขี้ซี่เดียวไม่ได้
อืม
ถือว่าน้ำนี้นี่เป็นน้ำที่ว่า ไม่สะอาด
ไม่สะอาด อืม
ไม่ใช่น้ำมุตตะเลาะเลย นะเป็นน้ำที่มีนายิส ตกลงไป แต่ จะมีวิธีแก้ไขมีวิธีการปฏิบัตินะที่ผมอยากจะแนะนำนี่ทั้งหมดนี่คือเรื่องคือตามศาสนายุมพูดนะศาสนาคนมุตตะมัน
อ่า สมุตมะกัน
แต่บางครั้งเรามีความจำเป็น ไม่ทันเร็วพี่น้องนะเข้าไปตึงเหี่ยวเข้าไปตึงมวนพุงจับพุงทีนี่
อืม
พอไปเล่ๆฮะ กกน้ำก็มา
ก็มา
น้ำก็ฮิตนึง
อืม
พี่น้องจะแก้ไขอย่างไร นอกจากเรายึดถือตามศาสนาที่ดอเอ็มนาของมัซฮับชาฟียะห์ นะที่เขาเอาไปให้ ก็เรียกว่าเข้าในอุโมงค์บันว่า
อืม
นะเพราะว่าในห้องน้ำนี้แน่นอนกีจินจงกีจินจกอะไรต่างๆมันเลื่อนลงไปเนี่ย นี่ก็ถือว่าชะโรเอาไปให้
อ่า
นั่นถ้าพี่น้องต้องการจะใช้น้ำนี้เพียงพี่น้องนึกในใจฉันยึดถือตามศาสนาที่ดอเอ็ม
อืม
จริงๆนี่ก็ห้ามปัตตวา
อ่า
แต่นี่ไม่ใช่ปัตตวาพี่น้องก็เรียกนากิล
อ่า
นาการก็คือบอกศาสนาต่างๆมาให้พี่น้องเพื่อที่จะ ยึดถือปฏิบัติไปตามกรอบหลักการศาสนา
อืม
เนี่ยบางคนว่าโบเอาของดอเอฟมาที่บอก
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โบเอาของดอเอฟมาปัตตวา ว่าไม่ใช่ปัตตวาผมนี่ไม่ใช่มุฟตี
อ่าถูกต้องใช่
เขาเรียกนากิล
อืม
คนขัดโลกเลือนคำพูดของบรรดาเหล่าอุลามะมา
เรียน ใช่
พอบอกไอ้พี่น้องรู้ปั๊บ พี่น้องนี้จะเลือกยึดถือดอเอฟ หรือยึดถือมุตตะมัน นี่ขึ้นอยู่กับสภาพความตักวา
กับสปา ใช่
อันนั้นปัตตวะไกรตักวา ไอ้ปัตตวานี้ การบอกฟัตวานี้ เอินจากตักวาความตักวานี่ต่างหาก
อืม
อิหม่ามกอซาลีนี่ตัวอย่าง แกบอกไว้ของทัศนะคำปัตตวา เสียส่วนตัวแกจะเลือกปฏิบัติหรือไม่แกไม่เอาอะไรของที่อ่อน
อืม
แกจะเอาของคะแนนเต็มสิบดู
แค่นั้นเต็มใช่ใช่
เดี๋ยวเวลาแกบอกเนี่ยพี่น้องแกจะบอกของคะแนนเต็มคะแนน2คะแนน3คะแนน5คะแนน7เนี่ยท่านจะบอกเพื่ออะไร เราแต่ละคนใช้ชีวิตมนุษย์นี้ไม่เท่ากัน
อืมใช่
นะเพราะฉะนั้น ถ้าคันธาจริงๆพี่น้องเล่ๆเข้าไป
ไม่ทันเลยก็
ท้ายเร็วเหี่ยวเร็วที่เนี้ยนำในมาลัง
ใช่
การเนี่ยตักลิดตามศาสนาที่ดอยเอ็มแต่ถ้าต้องการให้ได้คะแนนเต็ม10ที่ดี
ใช่
ไปเช็คเลขก่อนมันมีกกไหม
อ่า
ถ้าไม่มีก็หาพี่น้องเลือก
เนี่ย
ซื้อน้ำเข้าไปหรือไปเข้าวงไหนก็แล้วแต่
ใช่
ออกจากการคีลับเป็นเรื่องที่ดีนะคูรุยมมินันกีลาฟีมุสตะฮับบุน เนี่ย ถึงทราบว่า
ก็ เอาอะ
ประเด็นนี้มันพี่น้องพอที่จะเข้าใจไหมอะไรฟังอยู่
เข้าใจนะ ใช่เพราะว่าประเด็นนี้มันคือว่าทุกคนก็พบกันมาเรื่อยนะบ่เดินทางไกลแก่กันเหมือนกัน
พอกันมาเลย
คือบางคนอาจจะไม่ถึงครับ
นั่นแหละ
คิดไม่ถึง
ไม่ถึงว่าเรื่องบันนี้มันก็มีอุปมกัน
อ่าใช่
ครับ เดี๋ยวเมื่อมาบอกครูปั๊บ ต่อไปนี้ผมมองว่าคือพี่น้องของเราก็คือเวลาจะปฏิบัติก็คือหน้าว่า คิดกันนิดนึงในการเลือก
อย่างนี้นึง
นั่นแหละ
ปฏิบัติว่าจะไปตัวไหน
เรื่องปฏิบัติ คือตอนนั้นเราเนี่ยมันไม่ได้ เขบหรือว่ากดดันหรือว่ามีจารัตกฎเกณฑ์หมังมาว่านะทั้งเรารู้
ครับนั่นแหละ
ก็แล้วจะเรารู้จารัตรู้ต่างๆนี่รู้แนวแน่ของศาสนานั้นมันหายทั้งหมด
นั่นแหละ นั่นแหละ
คือเข้าไปปุ๊บแล้วนะ รู้ว่าน้ำไม่มีหรือว่าน้ำน้อยแบบนี้บอกน้ำอีกนะ
อืม อืมครับ
คือบางคนมันคิดว่าอีหลางแท้ๆหรอกแต่พอเราเนี่ยตักลิดตามกรมดอกเอฟจะบอกว่าเดี๋ยวนี้
อืม อืม
มันก็ปล่อยเวลาเรา
ปล่อยไปแล้ว
แต่ทั้งเราล้างโดยไม่เนี่ยได้บอกก็ไม่ซอไม่สะอาดมา ใช่ไหม
แต่เรามาเรียนเนี่ยตักลิดนี่ก็ไม่มีอุลามะ
ตักลิดนี่ ในการรองรับ
ในการ รองรับในการกระทำของเรา
นั่นไงถึงน้ำอีกแกบล้างแกเราเพราะเราไม่เรียนล่ะ
น้ำยิดนี้นี่เมื่อมีนายิดตกลงไปนี่ไม่สะอาดใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
พอผ้ามาล้างนี่เขาเรียกว่าโดฮิสซีพี่น้องสายตาตีนว่ามันเกลี้ยงเลยจริง
แต่ว่า
กลิ่นอะไรต่างๆหมดเลยจริงแต่ชาโร
มันแล้วจริง
ไม่นับว่า
สะอาด
เกลี้ยงไม่นับว่าสะอาดไปมายังก็ไม่ซอกจะไม่ได้
ไม่ซอ นั่นเลย
เพราะนั้นเนี่ยผลดีของการกีลับนบีบอกว่าอิกติลาฟุอุมมะตีรอห์มะนี่ การกีลับอุมมะของฉันประชาชาติของฉันเป็นรอห์มะ
เป็นรองมา
แต่อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องนะวะฮาบีหรือเรารู้จักในนามโกมูโดเนี่ย
ก็ดอง
เขาว่าโบอุลามะตัวครูนี่มัว ไปกินลับให้มันมัวเนาะกุรอานจัดเจนหะดีษซอฮีฮ์ยังไม่เอา จริงๆแล้วนั่นแหละนบีบอกอยู่ว่าอิกติลาฟุอุมมะตีรอห์มะ เนี่ยเพราะนั้นเคยท่านั้นเอาคะแนน5คะแนน6คะแนน7คะแนน10สามารถที่จะเลือกยึดถือปฏิบัติได้กันทั้งเพ
ครับ ได้
นะ
นั่นนะ
ครับ
ก็เข้าใจคลิปนี้นะก็จบไปเต็มนี้ก่อน
ครับ นะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
แก